สวัสดีครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมาก เพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องมีความรู้ก่อนนะครับ วันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูในส่วนของตัวทองคำก่อนละกันนะครับ ทองคำว่าเป็นยังไงน่าเทรดไหมล่าสุดเนี่ยไม่ได้ไม้นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนถามว่าแล้วเราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับทองคำเนี่ยนะครับ ก็คงจะรอย่อบายที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ไม้ก็ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนนะครับนะ อ่า ปล่อยไปก่อนนะครับนะ ดันขึ้นอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ <laughs> นะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่ามีข่าวอะไรบ้าง นะครับ สำหรับปัจจัยข่าวที่วันนี้นะครับ สำหรับปัจจัยข่าวที่วันนี้มีมีข่าวก็จะมีเรื่องของการประกาศนะครับ ตัวเลข เมื่อกี้นี้ข่าวค่าเงินปอนด์เนาะผ่านไปแล้วนะครับ ข่าวค่าเงินปอนด์ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ ตัวดอลลาร์ยูโรนะครับ สองตัวนะ แต่ดอลลาร์เนี่ยข่าวเยอะนะครับวันนี้ นะครับ ก็จะเหลือดอลลาร์กับยูโรนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ไอเดียนิดนึงนะครับนะ ทองน้ำมันคริปโตนะครับนะ นะครับ แผนที่เราจะเทรดก็จะมีทองน้ำมันคริปโตเนาะหลักๆนะครับ หลักๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวขอแชร์ไอเดียนิดนึงนะครับ ตอนนี้ หนึ่งเก้าศูนย์สี่จุดแปดห้า นะครับนะ ยังทรงตัวนะครับ ยังคงทรงตัวอยู่ เอ๊ะ TradingView นี่ live stream ได้ไหมฮะ มีใครเคย live stream ไหม stream ผมขอแชร์ลิงก์ stream นิดนึงนะฮะ โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้เราวางแผนการเทรดนะครับ คู่เงิน Forex ทองคำ น้ำมัน คริปโตกันนะครับนะ เริ่มมาแล้วเนาะ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ สำหรับข่าวนะครับ วันนี้มีตารางข่าวสำคัญเลยก็คือข่าวดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเลขนะครับ ดอลลาร์เนี่ยช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะ จำนวนใบอนุญาตก่อสร้างนะครับสำคัญ แล้วก็จะมีเรื่องของดัชนีการจัดซื้อต่างๆนะครับ แต่ว่าข่าวค่าเงินสำคัญสำคัญก็จะมีดอลลาร์ มียูโร แล้วก็มีปอนด์นะครับ ข่าวปอนด์เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับนะ ไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีแรงกระทบเท่าไหร่นะครับนะ ถ้าดูจากตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับนะ ตัวเลข ซี พี ไอ ก็ หกจุดแปด นะครับ คาดการณ์ก็ หกจุดแปด นะครับนะ ก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ทีนี้ เรื่องของสถานะค่าเงินนะครับ สกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางตอนนี้จะเป็นนิวซีแลนด์ ยูโร ปอนด์ แล้วก็ Japan นะครับนะ ส่วนทางด้านของตัวกราฟนะฮะ ทองคำวางแผนเทรดนะครับ วันนี้เมื่อวานนี้มีการทิ้งตัวลงมาใช่ไหมครับ ก็มีการย่อตัวลงจากช่วงที่มีการประกาศตัวเลขสำคัญเมื่อวานนี้ทองคำนะฮะถือว่าแกว่งพอสมควรนะครับ แล้วก็กรอบ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าดูอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องของความชัดเจนในการเบรกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังติดแนวเส้น Channel ขาลงอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในตอนนี้นะครับนะ จะเห็นว่าตัวทองคำเองนะครับ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณเรื่องของการ breakout ที่ชัดเจนนะครับ มีเรื่องของการยก low ก็จริง แต่ว่ายังไม่ได้ breakout นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเทรด วันนี้เนี่ยผมก็อาจจะดูเรื่องของการ short นะครับ บริเวณแนว หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับนะ กรอบแรก ถ้ามี price action นะ วงเล็บนะฮะ วงเล็บว่าถ้ามีสัญญาณ sell โผล่มาในแนวแนวนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้าศูนย์หก ถ้ามีก็อาจจะอาจจะวางแผนเข้า sell นะครับนะ เป็นแนวแรกนะครับนะครับ เป็นแนวแรกนะ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ แต่ต้องดูก่อนนะว่าจะมีไหม กรอบ สิบห้า นาทียังไม่มี price action นะครับ ห้า นาทีก็ยัง ก็เดี๋ยวอาจจะตีกรอบไว้ก่อนนะครับ อาจจะใส่กรอบไว้ก่อนนะ ทองคำนะครับ ติดต้านแล้วก็ติดแนวเส้นเทรนนะครับ เป็นแนวเส้นเทรนขาลงนะครับสำหรับตัวตัวกราฟทองคำตอนนี้นะครับ ส่วนมีการยก low เนี่ย อันนี้อันตรายไหม ถ้าดูจากตัว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ตัว Volume ด้วยเนี่ย อาร์ เอส ไอ กับตัว Volume อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นมานะครับ มีการยก low ขึ้นนะครับนะ มีการยก low ขึ้น ถามว่าเรื่องของสัญญาณ Divergence เนี่ยชัดเจนไหม แล้วก็การ Breakout ยังไม่ชัดเจนนะครับ ดูจาก Divergence ดูจากเรื่องของการ Breakout เนี่ยสัญญาณยังไม่ชัดเจนนะนะครับ การปรับตัวขึ้นยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็ให้รอเรื่องของความชัดเจนไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเทรดในตอนนี้นะครับนะ ก็ถามว่ามีรายใหญ่เข้ามาไหม ก็ยังไม่มีนะครับ เปลี่ยนแค่การ sideway ในกรอบนะครับ ขาลงแค่นั้นเองนะครับหลักๆก็มองลงต่อนะครับ ในตอนนี้นะสำหรับทองครับ การจะ buy ก็จริงๆมองว่าสุ่มเสี่ยงนะครับ ถ้าเราจะ buy ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ ตอนนี้นะ อาจจะเน้นไปที่การดูจังหวะเด้งแล้วแล้วแล้วเปิดไม้ sell เป็นหลักนะครับ อันนี้ในมุมมองส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ โดยกรอบที่จะ take profit วันนี้เนี่ย ก็จะมีกรอบ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะครับนะราคา low หนึ่งแปดเก้าหก ก็จริงครับ แต่ผมเผื่อ spread หน่อยนะครับนะบางทีมันก็แกว่งนะครับนะ ก็เผื่อค่า spread นะครับสำหรับแผนในการเทรดเนี่ยนะเบื้องต้นก็คงจะเป็นแผนนะครับเข้า follow sell นะครับนะก็คงจะเป็นแผนเข้า follow sell เป็นหลักนะครับ ใครที่วางแผนเทรดในตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะ money management ให้ดีนะครับ แล้วก็ เอ่อให้อยู่ในกรอบ อ่าความเสี่ยงนะครับที่เพื่อนๆยอมรับได้นะครับนะวันนี้มีข่าวเยอะครับอันตรายมาก ทีนี้นะฮะเรื่องของการการเทรดเนี่ยอยากให้ทุกคนไปโฟกัสนะครับ นะครับไปไปโฟกัสตรงนี้นะฮะ นี่เลยทองคำเนี่ย key สำคัญนะกราฟ day ถ้า break หลุดนะครับวันนี้นะครับถ้า break หลุด low ได้ low ตรงไหนก็เป็น low นะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ถ้า break low ได้นะครับมีโอกาสร่วง เยอะนะนะครับซึ่งกรอบต่อไปก็จะอยู่ที่โซน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เลยนะครับเพราะนั้นก็ให้ดูบริเวณนี้กันด้วยนะครับนะสำหรับคนที่กำลังเอ่อเขาเรียกว่ากำลัง buy อย่าง เอาเป็นเอาตายนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะถ้า break low ได้นั่นหมายความว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อในระยะกลางระยะยาวได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะฮะทองคำอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ trade setup ของเรานะครับรอเด้งเข้า sell นะฮะรอเด้งเข้า sell ที่โซนหนึ่งแปด อ่าหนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับนะอ่านี่จะเป็น trade setup ของเราในตอนนี้ส่วน stop loss เนี่ยเดี๋ยวให้วางในราคา high ขึ้นไปสักสามร้อยจุดแล้วกันนะครับสั้นๆก็พอนะครับรอ sell หนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับ เก้าศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ เอส แอล ก็หกเจ็ดแปดเก้าประมาณหนึ่งเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับนะ อ่า เอส แอล สั้นๆแล้วก็ ที พี นะฮะก็จะเป็นกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เทรดแล้วหรือว่ามีไม้มาแล้วก็อย่าลืมนะครับคำนวณความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับ Money Manage นะฮะทุกครั้งอ่าตอนนี้ก็ทรงๆตัวผมจะ วางไม้ short นะครับเป็น pending order แล้วกันนะ ออกไม้เดียวนะ ไม้เดียวนะครับ take profit หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับนะเอาแค่นี้ก่อน นะครับบริหารความเสี่ยงให้ดีให้อยู่ในกรอบที่เพื่อนๆยอมรับความเสี่ยงได้นะครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมมองส่วนตัวก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะ sell หนึ่งเก้าศูนย์หกแล้วผมขอเปิดออเดอร์นิดนึงนะครับ Lot size ผมจะใช้ lot size เล็กลงหน่อยนะในช่วงกลางวันนะครับ sell ที่หนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับ ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็ เอส แอล หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า นะครับ ที พี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โอเค นะครับก็ short ไปแล้วนะครับนะ อ่าทีนี้นะครับ แผนเทรดนะครับน้ำมันนะสำหรับน้ำมันเนี่ยต้องบอกงี้น้ำมันนะครับก็ อยู่ในกรอบขาลงนะค่อนข้างชัดเจนเลยในตอนนี้ นะครับถามว่าลงต่ออีกไหมนะครับถ้าน้ำมันเนี่ยให้ดูกว้างๆนิดนึงน้ำมันนะครับมีเรื่องของการ break trend ลงมาด้วยนะครับนะบริเวณนี้ อ่านี่อันนี้ เอช โฟร์ เอช โฟร์ นะครับ เอช โฟร์ น้ำมันครับแผนเทรดถ้าเกิดว่าเป็นแนวหลักๆที่ผมจะให้รอ short เนี่ยคงจะเป็นบริเวณ แปดสิบเอ็ด นะฮะ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ follow sell นะครับนะน้ำมันรอเด้ง sell เป็นหลักเลยนะครับบริเวณ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลตรงนี้นะครับ อ่านะครับรอรอเด้งก่อนแล้วค่อย short ลงมานะครับแล้วก็ take profit ตามกรอบนะครับ อ่า take profit ตามกรอบเลย นะครับกรอบที่จะ take กำไรนะครับจะมีหนึ่ง หนึ่งกรอบแรกก็คือ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็กรอบที่สองนะฮะจะอยู่ที่โซน เจ็ดสิบเจ็ดนะดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็จะเป็นกรอบในการเทรดสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันสำหรับเพื่อนๆที่เทรดน้ำมันนะครับควบคุมความเสี่ยงให้ดีนิดนึงนะครับแล้วก็เทรดให้อยู่ในกรอบที่เพื่อนๆยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ อันนี้จะเป็นกรอบน้ำมันนะฮะรอเด้ง sell โซน แปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเป็น supply zone แล้วก็เป็นแนว breakout ด้วยรอ pullback ขึ้นไป มองว่าเด้งครับแต่ว่าจะเด้งมากน้อยแค่ไหนเด้งโซนไหนนะครับก็ต้องรอดูนะครับนะซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่า แนวที่จะเด้งเนี่ยจะเป็นบริเวณนี้นะครับโซน เจ็ดสิบเก้า โซน แปดสิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นแนวที่มีโอกาสเด้งสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะ buy ตอนนี้ ยังนะฮะยังก่อน buy ตามจังหวะ pullback แค่นั้นนะฮะตามจังหวะสั้นๆนะแล้วก็รอ sell เป็นหลักนะครับนะ อ่านะครับแนว แปดสิบ แนว เจ็ดสิบเก้าจุดห้า นะครับตรงนี้นะครับนะแต่ต้องย้ำว่าเป็นการสวนเทรนเพราะฉะนั้นรอ sell เป็นหลักจะ work กว่านะครับ ส่วนทองคำนะฮะ sell มาแล้วหรือยังครับ หลายคนบอก sell แล้วนะครับเจ็ดสิบหกนะไม่ใช่สิหนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับพูดผิดนะครับ sell ที่หนึ่งเก้าศูนย์หกเดี๋ยวขอดูเพื่อนๆใน TikTok เริ่ม sell กันหรือยังครับ อ่าเริ่ม sell กันแล้วนะครับนะ sell หนึ่งเก้าศูนย์หก เอส แอล หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ที พี ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ทางด้านของคริปโตครับ Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin อย่างที่ผมบอกก็คือให้เทรดในกรอบนะฮะในตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับ อ่ารอ test support แล้วค่อยวางแผนเข้าซื้อนะถ้าไม่หลุดนะครับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับแล้วก็เราก็วางแผนการเทรดกันถ้าไม่หลุดวางแผนเข้าซื้อ take กำไรที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรด นะครับ สำหรับ Bitcoin นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเทรดนะครับแต่ถ้าไม่เทรดก็แล้วไปนะครับไม่ต้องไปดูนะครับ อ่ะทีนี้นะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่เงินในช่วงบ่ายกันบ้าง นะคู่เงินในช่วงบ่ายก็จะมี จี ยู ครับนะ จี ยู อี ยู นะครับ จี ยู มีเรื่องของการ break trend ลงมาแล้วนะครับอยู่ในกรอบเทรนขาลงครับตอนนี้สำหรับ จี ยู ครับมีการปรับฐานสร้างราคานะครับ lower high ต่ำลงมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เคลื่อนตัวนะครับในกรอบสวิงค่อนข้างชัดเจนสำหรับตัว จี ยู นะครับ จี ยู เนี่ยวางแผนเข้า sell ตรงไหนได้บ้างโอ้แนวสวยเลยครับนะ จี ยู ครับก็จะเป็นโซนต้านตรงนี้นะครับ หนึ่งจุด สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จี ยู นะ แล้วก็วางแผนเข้า sell นะครับ บริเวณแนวต้าน ที พี ที่แนว หนึ่งจุดสองหกสามศูนย์ศูนย์ นะครับนะ เป็นกรอบ support ของเขาในตอนนี้นะครับ ก็ให้ take profit ในกรอบได้นะครับนะ take profit ในกรอบได้นะนะครับ ตรงนี้เลยสำหรับตัว จี ยู เอช โฟร์ นะครับนะ รอเด้ง sell แนว sell จะมีอยู่ สอง แนวนะ แนวหลักๆจะเป็นแนว หนึ่งจุดสองสองแปด นะ สองเจ็ดเก้าสองแปด นะครับ ด้านบน ตรงนี้เป็นแนว sell หลักของ จี ยู นะครับนะ ก่อนหน้านี้ ส่วนตอนนี้แนว sell รองนะครับนะ แนว sell ตามกรอบเทรนขาลงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโซน หนึ่งจุดสองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองเจ็ดสาม สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า เนี่ย วางแผนหาจังหวะในการเข้า sell ได้ และไปรวบเก็บกำไรที่ หนึ่งจุดสองหกสามศูนย์ศูนย์ นะครับนะ ก็เป็นกรอบในการเทรดในตอนนี้นะครับ นะฮะ จังหวะเทรดค่อนข้างสวยงามนะครับ ในเรื่องของกรอบ Channel นะครับ ก็อยู่กับว่าเพื่อนๆจะดูจังหวะในการเข้า sell ได้ช่วงไหนนะครับ จี ยู นะฮะ ส่วน จี เจ ครับ จี เจ เนี่ยผมต้องบอกงี้ จี เจ มันอิงกับตัว Japan นะ ซึ่ง Japan เองก็แข็งค่า จี บี พี ก็แข็งค่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ จี เจ เนี่ยยังไม่ค่อยน่าเทรดครับ ความชัดเจนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัว อี ยู อี ยู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ตอนนี้นะครับ อ่า ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ ลากเทรนก่อน อ่า นะครับนะ เส้นเทรนตอนนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในกรอบเทรนขาลงนะครับนะ มีการ breakout แนวเฉียงลงมาด้วยนะครับนะ เป็นกรอบพักตัวของเขา อ่า บริเวณนี้นะครับ อี ยู นะ ก็ถามว่าตอนนี้จะเทรดหน้าไหนดี ก็คงจะเป็นหน้า sell ตามกรอบแนวโน้มของเขานะครับ ที่มีการสร้างราคา high ต่ำลงนะครับ เราเรียกว่าราคา lower high นะครับนะ นี่นะครับ สังเกตดูจากราคา high นะครับนะ high ต่ำลงไหมฮะ high ต่ำลงนะ อ่า นะครับ แล้วราคา low ล่ะครับ ราคา low ก็ต่ำลงครับ สังเกตนะ เห็นไหมครับ ราคา low ต่ำลงไหมฮะ ต่ำลงเรื่อยๆเลยนะครับ high ต่ำ low ต่ำ ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูก็เบื้องต้นมีการเบรกกรอบนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวให้ดูสีเข้มๆนิดนึง อ่ะ สีฟ้าๆเนี่ย นี่คือกรอบที่เขาสวิงก่อนหน้า แล้วจุดที่เขา breakout ก็คือบริเวณนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นกรอบที่เราจะ sell ก็คือ รอเด้ง test sell แล้วก็ take กำไรที่บริเวณแนว support นะครับ สำหรับตัว G อ่า สำหรับตัว อี ยู นะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ตัวนี้นะครับนะ อี ยู เอช โฟร์ นะครับ เอช สี่ อ่ะ ก็จะเป็นกรอบในการเทรดในลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว อี ยู นะฮะ หลักๆตอนนี้เรารอเด้งก่อนนะครับ รอเด้ง sell บริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับนะให้เด้งก่อนเราค่อย sell นะครับถ้ายังไม่เด้งก็อย่าเพิ่งเข้านะครับนะแล้วก็ไป take กำไรที่แนวรับครับ หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับตัว G อ่าสำหรับตัว อี ยู นะครับพูดผิดอ่านะครับ อี ยู จี ยู นะครับน้ำมันทองคำ Bitcoin นะครับพวกนี้ก็จะเป็นกรอบที่เราวางแผนในในวันนี้นะครับนะทองคำก็ sell เหมือนกันหลักๆตระกูลค่าเงินที่มีดอลลาร์เทียบต่อท้ายไม่ว่าจะเป็น อี ยู จี ยู ทอง Bitcoin หรือน้ำมันเนี่ยตอนนี้หาจังหวะ sell เป็นหลักนะครับนะเพราะว่าดอลลาร์เองก็แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับนะดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ก็ควรก็ควร sell เป็นหลักนะครับดอลลาร์แข็งขนาดนี้นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าไปสวนนะครับนะอาจจะสวนได้ครับแต่ว่าอาจจะใช้ lot size ที่เล็กลงมาหน่อยนะครับนะแล้วก็เทรดให้อยู่ในกรอบที่เรายอมรับความเสี่ยงได้ก็พออย่า overtrade นะครับโอเคนะฮะวันนี้แชร์นะครับเรื่องของไอเดียเทรดกับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับนะฮะแล้วเจอกันในช่วงเย็นนะครับอัปเดตแผนการเทรดอีกเหมือนเดิมนะครับนะกับผมโค้ชเจคุณเจนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปวิเคราะห์ประกอบนะครับการเทรดแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตลาด Forex เสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการเทรดกันด้วยครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ